สวัสดีค่ะคนราศีมีน คลิปนี้เป็นการดูดวงของเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสองนะคะ คนราศีมีนก็เป็นคนที่เกิดอยู่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนเนาะ หรือคนที่มีลัคนาเวลาตกฟากอยู่ลัคนาราศีมีนก็ใช้คลิปนี้ดูประกอบกันนะคะ เพราะฉะนั้นดูมันทั้งสองคลิปเลยนะเพื่อความชัวร์นะคะ double ชัวร์คือดูคลิปที่เป็นราศีนะคะ กับคลิปที่เป็นลัคนานะคะ ดูประกอบกันเนาะ อ่ะ เรามาดูว่าในเดือนนี้นะ กุมภาพันธ์เนี่ยนะไพ่มาบอกอะไรเรามั่งนะคะ หกไม้เท้ามาเลยทีเดียวนะคะอันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีความมุ่งมั่นหน่อยเนาะเป็นคนช่วงที่ เป็นคุณนายละเอียดนิดนึงนะคะ มีความละเอียดรอบคอบนะคะ แต่จะเป็นไปนะคือความมุ่งมั่นละเอียดรอบคอบของคุณเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะที่ คือเนิบๆนะ นะคะ ก็คือช้าแต่ชัวร์นะคะ มีความพิถีพิถันหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวโดยตัวหกไม้เท้าเนี่ย จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นในลักษณะที่ว่าคือความสำเร็จถ้ามันงานหรืออะไรจะเสร็จหรือจะอะไรช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ผลงานออกมาดีเนี่ยนะคะ โดยตัวนี้นะ โดยลักษณะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ โดย <coughs> ไพ่เจ็ดเหรียญแล้วนะ นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ย มีความรู้สึกเหมือน คือ ชาวราศีมีนเนี่ยอยากจะไปชาร์จพลังนะ เหมือนอยากจะเบรกสักช่วงหนึ่งนะเนี่ย เหมือนอยากจะหยุดสักหน่อยแล้วก็ไปเติมพลังนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะไปเรียกพลังค่ะไปสักแป๊บหนึ่งไม่นานนะคะ เหมือนอยากจะขอเวลาสักแป๊บหน่อย ไปเติมพลังแล้วฉันจะกลับมาสู้ใหม่อะไรประมาณนี้นะนะคะ โดยไพ่ตัวเนี้ยมีความรู้สึกเหมือนจะเป็นแบบนั้นเนาะ อ่ะไปดูการงานดีกว่า หกไม้เท้าบอกว่า มันก็มีความก้าวหน้าความสำเร็จนะ แต่ก็แบบค่อยเป็นค่อยไปนะจ๊ะนะคะอันมันจะเป็นช่วงที่ เห็นผลงานจากงานที่ได้ลงแรงลงมือทำไปแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ อันมันจะ เป็นช่วงที่ผลงานในอดีตจาก เป็นผลงานที่เกิดจากสิ่งที่ทำในอดีตที่ผ่านมานะคะมันเป็นช่วงที่เออเราก็ได้เออมันก็โอเคนี่หว่านะคะมันเห็นความสำเร็จเห็นความ ก้าวหน้าของมันนะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่ มีเรื่องของความสำเร็จเข้ามาให้ชื่นใจ ค่ะเป็นช่วงนั้นเนาะ เพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง ก็ราชินีดาบนะ นั้นก็จะ top form หน่อยนะเพื่อนร่วมงานอะ top form ไงก็คือเคี่ยวหน่อยนะเพื่อนร่วมงานเดือนเนี้ยนะคะ คือก็จะจริงจังจะ คือมันมีลักษณะเหมือน ไม่ยอมกันน่ะ มีกลิ่นอายของการเอาชนะกัน การ <coughs> คือไม่ยอมหลีกให้กันว่างั้นเถอะ บางทีก็จะมีปัญหาจุกจิกกันเข้ามากวนใจเราอยู่เรื่อยอะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ทางแก้ ไพ่สองถ้วยบอกว่า คุณต้องปรับเนาะ คุณต้องปรับสมดุลนะคะคุณจะต้องสร้างความกลมเกลียวกลมกลืนให้เกิดขึ้นนะคะบางทีเราก็ จำเป็นที่จะต้องยอมบ้างเนาะไม่ใช่ว่าจะต้องชนะตลอดนะคะมันต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะช่วงไหนที่เราลุกเราก็ลุกช่วงไหนที่สมควรถอยเราก็ถอยนะคะเพราะฉะนั้นต้องสร้างความ balance ในที่ทำงานจัดสมดุลในที่ทำงานให้มันได้ ค่ะ การให้อภัยกันตัวนี้นะ การให้อภัยกันเป็นสิ่งจำเป็นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นะค่ะอันอันไหน นิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องไปตามเช็คมันทุกเม็ดนะคะ นะคะ อันอันไหนอภัยกันได้ก็อภัยกันอันไหนมองข้ามได้ก็มองข้ามกันนะคะเพื่อที่จะ สร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานเนาะลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นค่ะ การเงินเป็นไงมั่งก็เป็นช่วงเวลาที่มีพอกินพอใช้อยู่นะนะคะไม่ได้ลำบาก ยากเข็นอะไร มีโอกาสของรายได้ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นอยู่นะนะคะ หรือไม่งั้นก็คือรายจ่ายมันลดลงอะ <laughs> รายได้อาจจะเท่าเดิมแต่รายจ่ายมันลดลงนะคะว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเงินเรามันเหลือเยอะขึ้นถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เป็นช่วงที่หมุนเงินน่าดูเลย นะคะมีการใช้เงินน่าดูเลยเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะเนี่ยช่วงที่ผ่านมานะคะมันช่วงช่วงนี้จะดีหน่อยนะคะช่วงกุมภาค่ะหรือช่วงนี้ กุมภาแล้วก็ถึงต้นมีนาด้วยจะดีหน่อยค่ะ <coughs> ไปดูความรักมั่งดีกว่า ความรัก มีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะ ค่ะมีสองถ้วยมีสามเหรียญ มีอัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็มีดาวเกิดขึ้นด้วยนะคะ อัน คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะพบคนที่ถูกใจนะคะพบคนถูกใจใช่เลยอะไรประมาณนั้นนะ คนที่มีปัญหากันอยู่หรือห่างๆกันไป แต่ว่ายังไม่เลิกลากันก็จะมีโอกาสกลับมา ปรับความเข้าใจคืนดีให้อภัยกันอะไรอย่างนี้นะมีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะจะโอเคอยู่ค่ะ อนาคต นะคะอนาคตเป็นไง อนาคต มีโชคด้านการงานเนาะ ค่ะมีโชคด้านการงานอาจจะได้ใครที่อยากจะเปิดธุรกิจใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะ คิดว่าน่าจะทำได้ในช่วงกุมภานะคะเพราะว่ามันมี มีตัวนี้เนาะหนึ่งไม้เท้ามีดาวนะคะแล้วก็มีไพ่หุ้นส่วนที่ขึ้นค่ะไอหุ้นส่วน มันขึ้นค่อนข้างจะดีเนาะเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเปิดธุรกิจใหม่ทำธุรกิจใหม่มองหาลู่ทางรายได้ใหม่ๆก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะแล้วไพ่เงินมันเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญด้วยเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่คิดอยากจะเปิดธุรกิจนะ ถ้าไพ่การเงินมันขึ้นไม่ถึงเจ็ดเหรียญขึ้นไปเนี่ยไม่ควรเปิดนะคะแต่ตอนนี้ มันถึง เบาล่างพอดีนะคะคือเจ็ดเหรียญเนี่ยเจ็ดเหรียญเป็นตัวตัวยืนพื้นนะคะแปดเหรียญเก้าเหรียญขึ้นไปเนี่ยคือโอเคมากนะคะ อันนี้ก็คือเจ็ดเหรียญก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากจะทำธุรกิจอยากจะ เปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากจะเริ่มทำเนี่ยก็ มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีนะคะ <coughs> งั้น ตัวนี้เนาะก็จะเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ฉะนั้นบางทีบางบางคนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ได้เพื่อน ร่วมงานหรือหุ้นส่วนที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะ นะคะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างนะคะ ปัญหาคือมันมีเดทอยู่ตรงนี้นะคะเดทเนี่ยตัวเนี้ยคือเดทตัวนี้ถูกแวดล้อมด้วยไพ่ที่ดีมากๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้น ก็ลดความแรงเพราะฉะนั้นเดทตัวนี้จะเป็นไปในลักษณะที่ คือ เรื่องบางเรื่องมันจะจบนะคะ จบแล้วก็เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ ที่ สดใสที่ดีกว่า นะคะ เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คืองานมันจบ งานมันจบโปรเจกต์จบหรืออะไรเสร็จสิ้นนะคะแล้วเราก็ไปเริ่ม อันใหม่นะคะมีสิ่งใหม่เข้ามามีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามีธุรกิจใหม่เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ มีบางอย่างเนี่ยจะจบนะคะเพราะฉะนั้นการจบการเปลี่ยนแปลงตัวนี้มีบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงตัวนี้อย่าไปกลัวนะคะถึงแม้จะเป็นเดทอย่าไปกลัวมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่า ในอนาคตนะคะ นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเป็นการจบที่ดี นะคะ ก็ระวังนิดนึงเรื่องอะไร เดทตัวนี้กับตัวราชินีดาบตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตำแหน่งของ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานแล้วก็ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของของเจ้านายด้วยนะคะเพราะฉะนั้น คนที่มี ทำงานประจำเป็นลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะมีเจ้านายก็ระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเจ้านาย ด้วยนะคะอาจจะเจ้านายเข้มงวดหรือโดนเพ่งเล็งอะไรเงี้ยนะโดยเฉพาะเจ้านายที่เป็นเป็นหญิงนะคะ เจ้านายที่เป็นหญิงอาจโดนฟันหัวได้นะคะเพราะฉะนั้นทำนิสัยให้มันดีด้วยช่วงกุมภานะคะมีเกณฑ์ที่จะโดนเพ่งเล็งนะคะหรือ บางทีเนี่ย อาจจะทำอะไรไม่ค่อยเข้าตาอะไรอย่างงี้นะนะคะมีเกณฑ์ที่จะเป็นแบบนั้นคือบางทีเราก็อยู่ของเราดีๆมันก็เป็นช่วงบางช่วงเนาะที่คนเรามัน ชะตาไม่ต้องกันบางช่วงอะทำอะไรก็ผิดไปหมดใช่ไหมเคยฟังเพลงไหมคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอะมันอาจจะเป็นช่วงนั้นนะนะคะ งั้นก็ ระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะ <coughs> มีเรื่องอะไรที่น่าจะต้องระวังอีกอ๋อเรื่องไพ่เดทเนาะคือถึงแม้มันจะแวดล้อมด้วยไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็ทำให้เดทเนี่ยอ่อนกำลังลงแต่ว่าเดทยังไงก็คือเดทเนาะนะคะมันมันจะนำเรื่องที่กลุ้มใจเรื่องผิดหวังมาให้นะคะ งั้นให้เราระวังด้วยก็แล้วกันเรื่องอุบัติเหตุเรื่องการ ถูกหลอกถูกโกงการเสียทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้อยู่นะคะ งั้นเกณฑ์ของการผิดหวังค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุยี่สิบแปดนะก็ระวังเป็นพิเศษก็แล้วกันนะคะส่วนคนอื่นๆก็ระวังเหมือนกันนะคะใช้ชีวิต ระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะกับกับเพื่อนร่วมงานนะนะในเดือนเนี้ย นะคะ อ่ะ โอเคเนาะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะคะสำหรับคน ราศีมีนนะคะมีเรื่องระวัง บ้างนะคะแต่โดย ส่วนมากก็ค่อนข้างดีนะคะก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปนะคะ คลิปนี้เดือนนี้มาช้านิดนึงโปรด อภัยนะคะขออภัยโทษด้วยนะคืองานเยอะ นะคะคืองานประจำเนี่ยช่วงนี้สุมหัวมากนะก็เลยหาเวลามาทำคลิปช้าไปหน่อยนะคะแต่ช้าก็ดีกว่าไม่มาเนาะ งั้นต้องขอบคุณกันด้วยนะที่ยังไม่ทิ้งกันนะยังรอฟังคลิปอยู่นะคะต้องขอบคุณกันเป็นกำลังใจให้กันเนาะชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะไม่ชอบก็กดด้วยนะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยชอบก็กดนะคะเป็นกำลังใจให้กันเนาะจะได้มีกำลังใจทำคลิป กดไลค์กดแชร์เยอะๆยอดวิวเยอะๆเดี๋ยวเดือนหน้ามาต้นเดือนเลยนี่มันใช่ไหม ก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะพยายามมาให้เร็วขึ้นนะคะโอเคนะคะ ก็ฝากนิดนึงก็แล้วกันการดูดวงเนาะ แท็กติกของการดูดวงนี่เหมือนมีสาระแท็กติกของการดูดวงคือ เราดูเพื่อที่จะสร้างกำลังใจให้เรานะคะถ้าเปิดได้ไพ่ที่มันดี นะคะไพ่ที่ มีแนวโน้มไปในทางที่ดีก็เป็นกำลังใจให้เราพอกำลังใจดีเราก็ สามารถไปเป็นฐานของ การที่จะเกิดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใจดีแล้วเนี่ยเออมันก็ทำให้ ตัว action ของเราการกระทำของเราถัดไปมันก็มีกำลังนะมีกำลังใจที่จะทำนะคะ แต่ถ้าเปิดแล้วเจอไพ่ที่มันไม่ดีอ่ะไม่ใช่ไปกลุ้มใจสามวันแปดวันนะ คือถ้าดูดวงแล้ว ดูแล้วกลุ้มใจ อาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่หายคิดกับมันเดี๋ยวนั่นแหละอันนี้ ถ้าคุณเป็นแบบนั้นนะแนะนำให้เลิกดูดวงไปเลยนะคะเพราะว่ามันจะบั่นทอน เขาเรียกว่าบั่นทอนทัศนคติบั่นทอนกำลังใจคุณมากนะคะคุณก็จะมาจมจ่อมอยู่กับมันดังนั้น การดูเนี่ยคือดูเพื่อเตือนสติถ้าไพ่มันไม่ดีเราจะได้ระวังแค่นั้นเองถ้าไพ่ดีก็เป็นกำลังใจส่งเสริม นะคะให้ความสำเร็จมันดีขึ้นมันเร็วขึ้นมันมีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ดูดวงห้ามเครียดนะจ๊ะ ดูดวงห้ามเครียดเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเดือนมีนาคมนะคะเดือนนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ